ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ โอเค ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยที่ชื่อว่า Capybara Go นะครับ เป็นเกมแนว IDLERPG สไตล์ของ Maple Rush นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมนี้เคยเปิดใน iOS ก่อนหน้านี้แล้วประมาณ 2 สัปดาห์มั้งนะครับ แล้วก็คราวนี้เปิดเต็มตัวแล้วทั้ง iOS และก็ Android นะครับ แต่ว่าตัวของ iOS เนี่ยเขายังแปลบางอันขาดตกนะครับ อย่างเช่นตัวของ skill สัตว์เลี้ยง skill สัตว์ขี่ skill พวกอาวุธเทพอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีเขียน status บอกเลย เพราะฉะนั้น iOS ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันติด bug หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในตัวของ Android อีกทีนึงแล้วกันว่า status พวกนั้นเนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่านะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเปิดกาชานะครับจากสายฟรีของ iOS นะครับ เพราะว่าผมเก็บเพชรได้ประมาณหมื่นกว่า12,000ต้องบอกก่อนว่าตัวเกมนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เติมตัวของแบบว่าไอตัวบัตรข้ามโฆษณาเนี่ยบอกได้เลยว่าใช้ชีวิตนานมากแต่ละวัน เพราะว่ากว่าจะดูโฆษณาได้บางอันต้องรอ 5 นาที แล้วดูโฆษณาได้อีกรอบหนึ่งนะครับ และโฆษณามันเยอะมากรวมๆแล้วบางทีผมเล่นตัวของ Capybara Go ใน iOS แบบไม่ได้เติมอะไรเลยนะ มันใช้เวลาประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงเลยครับ กับการดูโฆษณาผมก็เลยไม่ได้เล่นแล้วประมาณ 4-5 วันเนาะก็เพชรมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันคือต้องบอกก่อนว่าสายฟรี 100%เลยเพราะว่าไม่ได้เติมอะไรเลยนั่นเองนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเปิดกาชาดูแล้วกันว่า rate เนี่ยอันเนี้ยนะประมาณ 3,000 เพชรเนี่ย มันจะการันตีไอเทมระดับ rank S หรือเปล่าแสดงว่าไม่ได้การันตี แสดงว่าตัวเนี้ยนะครับมันจะมีโอกาสได้ไอเทมระดับมหากาพย์ ค่อนข้างสูง ซึ่งตัวนี้ก็มีโอกาสได้เหมือนกันแต่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรา บางทีผมเปิดเนี่ยได้ประมาณ 2-3 อันเลยก็มีนะ แต่ว่าอันนี้คือดวงเกลือนะครับ โอเค เกลือจัดเลยอะ่ะ โอ้โห ไม่มี rank S ด้วย โอเค ค่อนข้างเกลือนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเกมนี้มันทำอาวุธค่อนข้างยากอย่างหนึ่งคือบางทีเนี่ยถ้าเราจะขึ้นไอเทมใช่ไหมครับ ถ้าเราจะขึ้นไอเทมที่มันเป็น rank S นะครับ เราต้องใช้ตัวของไอเทมสีม่วง ตีบวกขึ้นบวก1ใช่ไหมพอเราเป็นไอเทมตีบวก1นะครับ เราก็ต้องใช้ไอเทมสีม่วง 2 อันในการตีขึ้นบวก2แต่ถ้าเราเป็นไอเทมบวก 2 แล้วนะครับ การที่จะขึ้นไอเทมระดับสีส้ม เราต้องใช้อาวุธซ้ำเพราะฉะนั้นตัวเกมนี้การที่จะหาอาวุธซ้ำที่มันเป็น rank S เนี่ยแล้วขึ้นระดับเนี่ยยากมากๆ เกมนี้สุลต่านคือต้องสุลต่านจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นแบบชิวๆเนี่ยผมว่าเกมมันสนุกมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครเล่นกะเอาเติมเนี่ยโอ้โหตัวเกมคือต้องบอกว่ามันทำอาวุธขึ้นยากมากๆนะเนาะก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยบางทีนะครับ ตัวบางตัวเนี่ยทุกตัวเลยด้วยซ้ำนะครับ มันไม่มีบอกเลยว่าตัวไหนมันใช้ skill อะไรบ้าง อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตีแล้วได้รับ barrier มันก็ไม่มีเขียนบอกไว้ มันก็ไม่มีเขียนบอกไว้เลยนะครับ บางตัวตีมีโอกาสติดน้ำแข็งอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่มีบอกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่ามันรู้สึกว่าตัวเกมมันยังติดที่ตรงนี้แหละ แล้วก็พวกเอฟเฟกต์สัตว์คงสัตว์ขี่อะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันก็แบบเขียนมาแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แบบเจาะจงเหมือนกับ Maple Rush อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูใน Android เลยแล้วกัน จะได้เล่นแบบเริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค มา ก็ถือว่าเกลือไปนะครับ ตัวของการเปิดกาชารอบเมื่อกี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ปิด โอเค มาเดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยการเล่นใน ตัวของ Android ไปพร้อมๆกันนะ เริ่มต้นมาคือเขาแบบ login guest ให้เราเลยนะ แล้วก็ใน iOS อ่ะมันไม่มีผูกบัญชีนะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าในตัวของ ตัว Android เนี่ยจะมีผูกบัญชีด้วยหรือเปล่า ถ้าไม่มีผูกบัญชีคือคุณต้องเล่นในมือถือเครื่องหลักของคุณเท่านั้นเลยนะ ตัวเกมเป็นแนวแบบว่า roguelite นะครับ ก็คือ IDLERPG ที่มีระบบ roguelite คือเราเล่นวันถัดไปเรื่อยๆมันจะมี พวกแบบว่ากิจกรรมต่างๆ เด้งขึ้นมาเนาะอย่างเช่นตัวนี้รักษาพลังชีวิตไหมหรือคุณจะบวก damage ผมเลือกบวก damage 15%แล้วก็เสีย max HP เสีย HP 15%ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถึงอีเวนต์ในการต่อสู้อย่างเงี้ย แล้วก็สามารถกดคูณ 2 ได้นะครับ แต่ว่าต้องผ่านด่านอันนี้ไปก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คราวนี้เราก็เลือก skill ถ้าเรา level up นะ อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือทุกครั้งที่ตีเนี่ยจะบวก mana จากได้ 25 บวกอีก 25 เป็น 50 นะครับ ถ้า mana เราเต็ม 100 ก็สามารถใช้ skill ulti ได้ ประมาณนั้นนะ นี่ เนี่ยเห็นไหมหลอดเหลืองๆครับคือหลอด mana แล้วก็ ulti ต่อเลยเพราะฉะนั้นถ้า skill หลอด mana เราเต็มเราสามารถใช้ skill ต่อได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีเซต item ที่แบบเริ่มต้นมาเราได้พลังโจมตีแบบว่าคืน mana 50 แต้มอะไรประมาณนี้แล้วเราตีตึ้งหนึ่งแล้ว turn ต่อไปเราใช้ skill ต่อได้ แล้วก็ตรงนี้คือหลอด EXP ครับ ถ้าหลอด EXP เต็มเนี่ยไม่ว่าจะได้จากการเดินรายวันหรือว่าฆ่ามอนตายเนี่ยเราก็จะได้แบบว่าตัวของskill นะ ฟันนะครับโอเคนี่เต็มไหมเต็มปุ๊บเด้ง skill มาให้เรา อันนี้เป็นตัวของเริ่มต้นมาเราได้ตัวของ mana 50 เลย และเราตีได้อีก 50 เราสามารถใช้ skill ต่อไปได้เลยนะครับนี่อันนี้คือเป็น combo การจัด skill อีกแบบหนึ่งแต่มันจะมี item เริ่มต้นมาที่เราจะมี mana 50 บวกกับตัวของ ตีแล้วได้คืน mana 25 เห็นไหม ulti ได้เลย ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการแบบจัดตัวของ item จัด skill ในการเข้าด่านด้วยประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นตัวเกมเนี่ยบางทีเล่นน่ะด่านหนึ่งประมาณ 30 นาทีเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นตัวเกมมันเป็น casual ฆ่าเวลาก็จริงแหละแต่บางทีมันก็แบบเฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเล่นบางทีวันหนึ่ง2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย โจมตีแล้วมีโอกาสติดพิษครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นสาย skill อะไรประมาณนั้นนะ ต่ำนะครับ แล้วก็ด่าน dungeon เนี่ยนะครับจะมีแบบ 60 วัน 30 วันแล้วก็ 15 วันประมาณนี้นะครับเป็นแบบว่า dungeon แบบในด่านนั้นๆนะก็คือ dungeon ที่เป็น 60 ด่านคือมันจะแบบเป็นด่านธรรมดาทั่วไปถ้าเป็น dungeon ที่มี 30 ด่าน monster จะเก่งขึ้นนะครับแล้วก็แบบเราจะได้ skill พิเศษเยอะขึ้นแล้วถ้าเป็นแบบ 15 ด่านเนี่ยมันจะมีแบบว่าเป็นตัวของ skill มาให้เราแบบเริ่มต้นเลยค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่เป็นด่าน dungeon 5 ด่านคือเริ่มต้นมาด่านแรกเราจะได้เลือก skill เลย5 skill ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวเกมมันก็จะมีแบบหลากหลายด่านเนาะแต่ว่าผมบอกเลยนะว่ามันแบบไม่ได้ casual ขนาดนั้นนะครับใช้เวลาเล่นนานอยู่เหมือนกันอันนี้เป็นการ up skill นะครับก็คือถ้าเรา up ตัวของพลังโจมตีพลังชีวิตพลังป้องกันเต็ม 10 ใช่ไหมครับมันจะตัน 10เราก็จะปลดล็อกตัวของระดับนักผจญภัยขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งไอตัวนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญเพราะว่ามันบวกตัวของ status ตัวละครหลักเราเยอะมากๆอย่างเช่นเราตีบวกอาวุธในระดับสูงๆเนี่ยมันจะบวกพลังโจมตีขึ้นมาประมาณ600ต่อขั้นหนึ่งใช่ไหมเยอะมากนะครับแต่ว่าบางทีที่เราเลื่อนระดับนักผจญภัยอ่ะพลังโจมตีเราขึ้นมา800 1,000 อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ยคือสิ่งที่เราแบบว่าถ้าใครมีเงินเยอะเนี่ยมันจะอัปเกรดไปได้ไกลกว่าคนอื่นประมาณนั้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนโยบาย ก็ยังไม่มีให้ผูกบัญชี แบบ เป็นนู่นนี่นั่นอยู่ดีนะแสดงว่าอันนี้ โอเค แสดงว่าตัวเกมคือต้องเล่นในมือถือหลักของเราไปเลยอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตัวเกมอ่ะผมก็เลยแบบ คือพอมันไม่มีผูกบัญชีอ่ะถ้าเราแบบ บางทีเราลบมือถืออะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ลบมือถือ ลบเกมในมือถือบางทีมันอาจจะแบบ หายไปได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมลองลบเกมในมือถือ Android ไอมือถือ iOS แล้วนะครับมือ iPhone เนี่ย แล้วพอผมดาวน์โหลดเกมใหม่เนี่ย ข้อมูลยังอยู่ในมือถือนะ เพราะฉะนั้นตัวเกมมันเหมือนแบบจัดมาให้เรา เล่นในมือถือหลักอย่างเดียวอะ่ะ เพราะว่าปกติถ้าเกมที่มันมีล็อกอิน Google ล็อกอิน Facebook ล็อกอิน ตัวของ Apple ID อะไรอย่างเงี้ยมันสามารถย้ายเครื่องเล่นได้ใช่ไหม อันนี้คือเครื่องหลักคุณเท่านั้นเลยอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ชอบอย่างหนึ่งคือตรงนี้แหละเนาะก็ระบบเกมคือจะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองดาวน์โหลดมาเล่นดูได้ละกันเนาะตัวเกมเนี่ยช่วงแรกๆเล่นสนุกนะ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันแจกของมาน้อยอ่ะผมรู้สึกว่านะประมาณนี้ แล้วก็ผมเจออีกเกมหนึ่งที่เป็นเหมือน Maple Rush เหมือนกัน เดี๋ยวเอามาเสิร์ฟให้เพื่อนๆละกันเนาะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าและสำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์และใครเผื่อใครชอบก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ Capybara Go เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ